สวัสดีค่ะ
โอเครับแซบครับ
ได้
โอ้โห นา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  มีอะไรไหมเอ่ยนับหนึ่งก่อนห้ามทวงหนี้ลุงนะ เชิญครับมีอะไรที่จะให้ลุงช่วยเหลือเชิญครับ
มีปัญหาตัวเองเคยเป็นโรคซึมเศร้ามาค่ะ เมื่อประมาณสักเจ็ดปีที่แล้ว แล้วตอนนี้ก็ยัง ทานยาอยู่นะคะ แต่อาการนอนไม่หลับ ยังมีอยู่ อาการเซนซิทีฟ เซนซิทีฟนะคะเซนซิทีฟ ในเรื่องของ เอ่อ ประมาณว่า สมมติว่าเรื่องแม่อะไรเนี้ยที่จากไปอะไรเนี้ย มันจะมีแวบ บ่อยครั้งที่คิดถึงมาก อะไรแบบนี้ค่ะทำให้ใจหดหู่ประมาณนี้ ค่ะอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นคนค่อนข้างเซนซิทีฟ
อืม
กับ กับกับสิ่งที่เรารักกับสิ่งที่เรารัก กับ
อืม
คนที่เรารักค่ะ
โอเค
แต่เป็นคนในครอบครัวนะคะ
ครับเข้าใจได้แล้วครับผมนั่นนะคือข้อมูลเนาะ เป็นมาตั้งเจ็ดแปดปี
ค่ะ ค่ะ
อยู่ได้เพราะเคมี
ใช่ค่ะ
ควบคุมตลอดมาเนาะ
ใช่ค่ะ
งั้นตอนนี้คิดอยากจะ โยนทิ้งไหมเคมีที่เราเสพกันมาเนี่ยนานๆนะ
เคยขอหมอหลายรอบแล้วค่ะเคยขอหมอหลายรอบแล้วแต่ หมอเขาก็ ยังไม่ยอมให้หยุดสักทีค่ะ
อืม เพราะว่าชีวิตนี้ขึ้นตรงอยู่กับนายแพทย์นางแพทย์นางสาวแพทย์นะเนาะ
ใช่ค่ะ
มันมาจากเราไม่รู้ตัวหรือว่า อืม มัน
อาการเกิดจากเราไม่รู้ตัว
อืม
คืออาการเกิดจากมาจากความกดดันจากการทำงานบวกกับว่า สูญเสียคนที่เรารักไปโดยกระทันหัน
อืม
ค่ะ
นี่น่าเห็นใจ ปรับตัวไม่ทัน เหมือนกับคนที่ตกใจ
ปรับตัวไม่
อืม เหมือนคนที่ตกใจ เดินเดินไปเนี่ย แพบลงไปเลยล่ะร้องเอ้าตามเลยก็ไปเลยในหนึ่งก็บอกว่าจิตตกภาษาตลาดสด ตลาดแห้งก็บอกว่าจิตตก ความจริงเรารับรู้อาการนั้นไม่ทัน หรือว่าตั้งตัวไม่ติด มันก็หลอยไปตามอาการที่ว่านั้น ทำนองกันคนที่เรารักเนาะรัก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 เป็นห่วงเป็นใย อยู่ๆเขาก็แฟบหายไปรู้ข่าวปุ๊บไปเลยอ่อนขาอ่อนเลยเป็นลมประมาณนั้นนะครับ นะ จุดนี้ครับเป็นจุดที่อะไร จุดนั้นแหละเป็นจุดที่ มันเหมือนกับ set up เข้ามาในร่างกายเรา แล้วก็เลยกลายเป็นคนที่เคย sensitive เคยเป็นคนร่าเริงแจ่มใสแรงต่างอ้าวกลายเป็นซึมเศร้าซะนี่อย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะนั่นแหละครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลักษณะอย่างนี้นะฮะมันทำให้ อยู่ในการควบคุมของแพทย์เขา เอาล่ะ เข้ามาถึง point of view แล้วนะฮะหลังจากคุยกันแปลว่าข้อมูล ผมจะรับทราบทั้งหมดแล้วล่ะ ต่อไปนี้ คอยดูนะมันจะเปลี่ยนแปลง คำว่าซึมเศร้า เหมือนกับเวลา อธิบายให้เป็นรูปธรรมนิดนึงเช่น คำว่าซึมเศร้ามันมันเหมือนกับว่าอาหารเต็มโต๊ะ กินเข้าไปก็ไม่รู้สึกรสชาติประมาณนั้นนะ อืมกินเข้าไปอิ่มอยู่ แต่ไม่รู้สึกกลมกล่อมเลยนั่นน่ะ อารมณ์จะเป็นอย่างนั้นครับว่าซึมเศร้า เห็นภาพข้างๆสวยงามคนหนึ่งก็บอกโอ้โหสวยงามร่าเริงของเราเฮ้ยไม่เห็นจะมีเหวอะไรเลยอย่างเงี้ย แปลว่าการตอบสนองสิ่งเร้าของเรามันจะช้า ก็มาจากหัวของเรานะครับสมองของเรานั่นเองครับ คำถามต่อมาครับผม มีปวดหัวไหมครับมีมึนหัวไหม เดี๋ยวนี้ด้วยครับ
มีอื่นๆอื่นๆค่ะหนัก
อ้าวล่ะดีแล้วดูนะอื่นๆนะตรงนี้นะฮะ เราจะรู้สึกของเราเอง ภาวะอื่นๆที่ว่าเนี้ย มันจะคลีนมันจะเคลียร์มันจะออก ถ้าเป็นขี้ใครก็ถูปุ๊บขี้ใครหลุดเลยอย่างเงี้ย นะถ้าเป็นกระจกฝ้ามัวเอาผ้าเช็ดปุ๊บใสเลยอย่างเงี้ยนั่นแหละมันจะออกเป็นอย่างนั้นอื่นๆที่หัวเป็นจะเป็นอย่างนั้นโอเคนะครับ พร้อมนะเข้าใจแล้วนะ
ค่ะ
นี่คือจุดสำคัญที่สุดที่เรามาพูดถึงตรงนี้เอาล่ะวิธีการ
ค่ะ
มีน้ำเติมดื่มน้ำยางคุณป้าแนะนำให้ใช้น้ำหรือเปล่า
แนะนำแล้วค่ะ
เอาดื่มเลยครับสามกุ๊กสอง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 สามกึกไปเลยดื่มยกใส่นี้ ดูดธรรมดาธรรมดา เอาละต่อไปนี้ ทำตามคำบอกนะครับ ไม่ต้องโต้ตอบผมนะผมจะถามกลับเองนะครับ ทางฝั่งคุณอยู่ในความรู้สึกอย่างเดียวนะครับเพราะว่าที่นี่เราเน้นหนักมากเรื่องความรู้สึก ที่นี่จะไม่พูดถึงโรค นะครับผมไม่ใช่หมอ มีแต่หมอก็พูดถึงโรคนั้นโรคนี้สามารถร้อยแปดโรคมันเรื่องของเขา อันนี้เราพูดถึงธรรมชาติล้วนๆเลย และธรรมชาติของเราก็คือเรื่องความรู้สึกล้วนๆเช่นเดียวกัน โอเคนะอื่นๆคือความรู้สึกนั่นเอง เอาล่ะเริ่มต้นครับผมเอาสูดหายใจเข้าไปก่อนครับทางจมูกปืด อืดกักไว้นานๆเอามันหูอื้อไปเลยหลับตาไว้หน่อยก็ดีฟังเสียงลุงอย่างเดียวทนไม่ไหวก็ออกมาหายใจตามปกติ เอาละถามว่า รู้สึก มีอะไรในหัวมันเปลี่ยนแปลงไปไหมครับเชิญครับ
โล่งขึ้นค่ะ สมองโล่งขึ้น
อืม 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 ลองจินตภาพจินตนาการคำว่าโล่งขึ้น โล่งขึ้นคือความรู้สึกที่มันเปลี่ยนแปลงไป before and after นั่นแหละครับ นั่นคือความรู้สึกตัวนี้ ตัวนี้เป็นรหัสประจำตัวเลยนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าโล่งขึ้น มันเหมือนกับทีนี้อุปมาเหมือนกับว่า เราแบกของหามของมันหนักเนาะ พอเราก็โยนออกจากตัวเลยปุ๊บเลยเลยมันหายไปเลยเบาตัวเบาประมาณนี้หัวเบา โล่งหัวเบาหัว เหมือนกับเรา ไปทำอะไรร้อนๆเวลาเข้าห้องน้ำอาบมันจะเย็นสบายเนี่ย รูปร่างจะเป็นอย่างนั้นมันจะสบายในหัวก็ว่าได้ เบาหัวก็ว่าได้ หรือว่าโล่งไปความรู้สึกนี้ไม่เคยมีมาก่อนประมาณห้าหกเจ็ดปีมาแล้วประมาณนี้ครับเนี่ยลองเทียบเคียงอย่างที่ผมนำพาดูซิว่าใช่ไหม ถ้าใช่เรากำลังคลีนเคลียร์กันอยู่ในขณะนี้นะครับ อืม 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 โอเคไหมพอใจไหม ถามว่าดีขึ้น หาย ถ้าเป็นการซักเสื้อผ้า นะ เข้าเครื่องซักปุ๊บออกมาเอ้ยขาวสะอาดเลยประมาณนี้ นะลักษณะนั้นหรือเปล่า ครับดีขึ้นไหม อื่นๆที่หัวถามว่ามันยังหลงเหลืออยู่ไหมเดิมมันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ก็แล้วกัน มันหายไปกี่เปอร์เซ็นต์และหรือเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เชิญครับ
น่าจะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือค่ะ
อืมหายไปหกสิบเนาะ โอเค
ณตอนนี้ค่ะณตอนนี้นะคะ
ครับผม
แต่ถ้า แต่ถ้าเทียบกับเมื่อ สองปีที่แล้ว สองปีที่แล้วโล่งกว่านี้ค่ะ
อืมเคยโล่งกว่านี้
ใช่ค่ะ
อ่าต้องบอกว่าเคยโล่งกว่านี้สองปีที่แล้วยังไม่เจอลุงหงอกเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ณวันนั้นไปเจออะไรครับถึงบอกว่ามัน เทียบได้ณวันนั้นไปเจออะไรครับจึงบอกว่าดี